เอาฝนตกครับฝนตก วันนี้ฝนตก ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยอากาศดีเลย วันนี้แบบไหนก็ไม่รู้ ครับสวัสดีครับผมก็มา มาหาเหลาครับ อันนี้ก็บ่ายแล้วแหละ บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงแล้วแหละ ช่างมาทำเอ เหลาทำไร
เปลี่ยนกรอง
เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนกรองหรือเปลี่ยนอะไร
นี่จะใส่กรองแต่ง
ใส่กรองใหญ่นะ
ยาวยาวยาวอ๋อ
ฮะ
นี่จะปิดข้างหลัง
อ๋อข้างหลังมันไม่มี โอ้ นี่ วันนี้ช่างมาทำแอร์ครับ ช่างมาทำแอร์ด้วยวันนี้
ครับ
ครับสวัสดีครับไหน <laughs> เอามาไหม
กระท่อมนะ
<laughs>
โอ้ขาดไม่ได้หรอก
เอามานี่เดี๋ยวกินด้วย
ฮะ
โอ้ผมกินหมดแล้ว
เอ
เรากินหมดแล้ว
อ ไหนไม่เคยกินนะมากินทำไมอ่ะ
บอกว่าอร่อยอะเนาะกินเอากินเอา
โอ้ เดี๋ยวจะกินของเขาแล้วฝนหยุดตกเดี๋ยวจะไปเก็บใบให้ ใบหมีใบเยอะแยะ
ไปกำลัง
ไปอะไรไปยางเหรอ
<laughs>
ใบเหี้ยใบยาง
ช่างจันเจ้า โอ้ยตู้นั้นต้องตีเองเหรอ นั่นน่ะนั่นไอ้ตู้ตู้นั่นน่ะ
ไหน
ซื้อมาเลย
อันนี้มันมีขาย
อ๋ออันนี้มีขายแต่ตู้ต้องทำเอง
ใช่
อ๋อ วันนี้ ใส่ข้างหน้าด้วยอันหนึ่งไม่ดีป่ะ <laughs> ฮะ
ไหน
เนี่ยมาใส่ข้างหน้านี่น่ะ เออใส่ข้างหน้าสักอันเอาไว้เป่าข้างหน้า เอาไว้เป่าหน้าอก
ไม่ออก
<laughs> วันนี้ช่างจันเจ้ามาทำแอร์ครับปูดู ทำไมมันหมุนไปทางนู้นน่ะทำไมไม่ให้มันหมุนมาข้างหน้าดิ
นี่ไงก็มันชี้มาข้างหน้านี่
โอ้
ชายใช่ไหมขับรถเขาพัง
<laughs> พูดไป ไอ้คน คนจะไปมีแรงที่ไหนจะไปขับรถเขาพังถึงขนาดนั้น
ชายเนาะ
ดูเนาะไป อะไรเลยอยากลองสับมือดูบ้าง
อ๋อลองลองสับไงลองดูไงเขาบอกว่าเหยียบตัดสับระเบิดไงก็ลองดูไง
ตั้งคาขาเสือ
สับปุ๊บละลายหมดเลย
ละลายหมดเลย ยังไม่ได้ยกเลย ละลายก่อน
เขาซื้ออะไรพวกคน
เขาเฉพาะแต่เอาอะไรพวกเอาพวกข้อเวียงแล้วก็ไปซื้อลูกสูบ แล้วก็ไอ้พวกทรงพวกซีลพวกโปรเกนอะไรเนี่ยก็หมดไปแล้วเจ็ดแปดหมื่นแล้ว นี่ เขาจะมาทำรถเขาแบบไม่ให้ไอ้วุ่นวายกับใครเลยนี่นี่ด้วยเหลาช่างมาแล้วเดี๋ยวให้ให้ช่างดัดเหล็กมาเชื่อมตรงนี้ให้เลยนี่ <laughs> นอมือจับเนาะใช่ไหม เออ โอ้ ช่างจันเจ้ามาแล้วจะเอาวิธีดัดเหล็กช่างมีไหมตัวดัดเหล็กอ่ะ
อยู่แต่ที่ร้าน
อยู่แต่ที่ร้านเหรอไม่ได้ที่รถมานะ โอ้น่าเสียดายเนาะ <laughs> เหลาทาสีให้สวยๆเลยเด้อ เขาจะเอาเป็นสไตล์รถเขาแล้วเขาจะติดไฟข้างหน้าแบบนี้แหละ นี่แหละเวลาเขาซื้อรถมาเดี๋ยวช่างจันเจ้าจะได้มาติดไอ้ไฟเนี่ยติดไฟ ข้างหน้านี่
แกโทรหาผมตั้งหลายวันแล้วผมไม่ว่าง
สองดวง เออ ว่างตอนไหนก็มาตอนนั้นเนาะ
คือตัวแกรีบ
ดูครับดูรถคันนี้ไอตอนที่เอามาใหม่ๆกลับมาถึงปุ๊บเหลาจัดการโอ้สวยกว่าเก่าเยอะเลย พอล้างขัดขี้ใครเหมือนกับคน เหมือนกับสาวเข้ากรุงเทพเลยเนาะ ไอตอนไปจากบ้านนอกเนี่ยตัวดำดำ พอกลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยโอ้ย <laughs> เออ
ไอ้คันบ้านตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน
เป็นแบบไหน
เนี่ยช่องข้างหลังมันไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ถ้าไม่มีมันเสียเร็ว
ตัดเร็ว
นั่นแหละ แล้วก็ต้องมาทำที่ปิด
ทำได้กี่เดือน
ฮะ
ทำได้ไปเมื่อเมื่อฤดูกาลแล้งนี่
ไหนโอ้ถ้ามันไม่มีข้างหลังเคยนั่นนี่แป๊บเดียวนั่นน่ะ
มันใส่ฟองน้ำมาจากญี่ปุ่นนะ
นั่นแหละ
มันไม่มีแผ่นเหล็ก
นั่นแหละแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ อันนี้ก็ไอ้นั่นมาก็ต้องทำที่ปิดดีๆเลยแหละ
ใช่
เอาไอ้นั่นมายิงใช่ไหมซิลิโคน
ต้องใส่แผ่นเหล็กนี้แล้วก็ไปหาพวกแผ่นสังกะสีก็ได้ติดด้านข้าง
นั่นแหละ
แล้วก็ซิลิโคนลูกมันได้เลย
อืม โคนรูปปิดรู ทำอย่างนั้นก็แป๊บเดียว อ่ะ วัดแล้วมองมองแล้วก็ไปวัด
ไปเลย ครับผม
<laughs> ไม่ต้องพูด <laughs>
ไม่ต้องพูดบ่
<laughs>
ใจร้าย
ใจร้าย กินข้าวก่อนช่าง มันบ่ายสองโมงแล้ว ข้าวก่อน โอ้ฝนเสียงฝนมาดีอยู่คืออยู่เสียงฝนนี่ พอล้างเข้าไปเป็นไงสวยกว่าเก่าเยอะไหม สวยกว่าเก่าเยอะเลยอ่ะผิดหูผิดตา
สวยมากเลยอ่ะ
<laughs> พูดจริงๆพูดจากใจเออ โอ้วันนั้นเคยธรรมดานี่อัด อัด ไอใส่แฟบไปเลยแล้วใส่แฟบไปกับครุแล้วก็ฉีดโอ้ยออกดีจน
อืมผมถามหน่อย
เออ
ถ้าใส่แฟบไปกับคู่งั้นแหละแล้วมันดูดเข้าเครื่องอัดฉีดอ่ะ
ทำไม
มันเสียไหม
เออผมก็ไม่รู้ดิ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะ
ใช่ไหม
ใช่ผมก็เลยทำไง เห็นเขาทำ
ผมว่ามันมีผลนะ
เห็นเขาทำกันเยอะไง <laughs> ก็เลยเอามาทำตามเขาดู
เนี่ยผมก็จะถามอยู่เพราะว่า
เออเออลองลอง
ผมผมเคยบอกให้เราไอเราเคยใส่ทีหนึ่งผมบอกว่าอย่าใส่
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเสียลูกสูบ
ใช่ไหม
เครื่องอัดฉีด
ใช่ไหม
ใช่
เออเออเอาใครรู้บอกด้วยเด้อวันหลังผมจะได้ไม่ทำแต่ก็คอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าถ้าดูดน้ำแฟบแล้วก็ให้มาจุ่มน้ำเปล่าต่อไปเลยไม่เป็นไรดอกคอมเมนต์เขาว่าเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ
เออ
แต่ ไม่รู้ผมว่า ผมว่ามันจะเสียไหมความคิดของผมนะ
ใช่ไหม ก็ลองถามเขาดูเนาะ
ใช่
แต่ผมแต่ผม
ลองถามผู้รู้ดู
ผมเห็นเห็นเขาทำอยู่ผมก็เลยทำตามเขาดูไง
อืม
แต่มันก็สะอาดจริงๆมันยิงทีเดียวปุ๊บเราเอาผ้ามาลูบมาเช็ดสะอาดเลย
มันไม่ได้มันไม่ต้องใช้น้ำแฟบเลย
ไหน
น้ำยาเนี่ย
ไหมคือผมมายิงไงข้างล่างยิงพวกนี้ไง ไม่ได้ยิงแขน
มันไม่เกี่ยวเลย
คือยิงปั๊บเราไม่ต้องเอาแฟบถู
ก็ต้องถูเหมือนเดิมเลย
ไม่ถูครับคือยิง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 ปุ๊บว่าเอาน้ำเปล่ายิงปุ๊บเอาเช็ดเช็ดเช็ดสวยเลยเนี่ยออกสีเลย อันนี้ทำตัวปิดข้างหลังครับช่าง
อ๋อ
จันเจ้าแอร์
ไม่ได้มันเหรอ อืม ไม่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 เลยฮะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
ตรงตรงหน้าเลย นี่ใส่มานี่ด้วย ยิงปาก
ใส่มาหน้า
ปากข้างนะเออ แล้วมันตั้งมันข้างหน้า ไม่ต้องมามันมาข้างหน้าหมดแล้ว
โอ้ฝนตก
มาเนี่ย
ฝนตกแบบไม่มีลมเลยตกแบบนิ่งๆเลย
ลงมาเลย